อะไร
谢谢
ขอบคุณขอโทษไม่เป็นไร
ขอโทษ
อ่า谢谢เราซื้อให้ของขวัญหนู
ไม่เป็นไร
เราซื้อให้ของขวัญหนูหนูบอกว่า谢谢老师อ่ะ谢谢แปลว่าขอบคุณ
ขอบคุณ
ข้อต่อไป 没关系แปลว่าอะไร
ไม่ใช่
ขอโทษขอบคุณตัดไปเลย没关系มีข้อเดียวแล้ว
ไม่เป็นไร
อ่าเจอป่ะ ใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อเราซื้อเหยียบเท้าหนูเราซื้อบอกว่าอ่า对不起นะตะวันบอก没关系ไม่เป็นไรค่ะ ข้อสี่ ข้อต่อไป อ่าต่อมา我คือใครคะ
我
我 อ่าฉันใช่ไหมโอเคเราซื้อให้แล้วเพราะว่าเราคิดผิดผิดไปหน่อยอ่ะตัวนี้ใหม่อ่ะข้อต่อไปหนีคือใครฉันเธอเขาใครเอ่ย ฉันเธอเขาหนีหนี
เธอ
อ่าเธอ โอเคข้อต่อไป สุดท้ายแล้วนะถ้าแปลว่า
他
ฉันเธอเขา我ฉันหนีเธอ他
เขา
อ่าเจอป่ะข้อสี่สิบเต็มสิบเย้เก่งมาก ใช้เวลาสามนาที เก่งมากผ่านแล้ว